สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูปครับ 22 พฤศจิกายนครับนำข่าวด่วนมาบอกเกษตรกรนะครับ ประกันรายได้ข้าวงวด2ธนาคารธกส.เลื่อนจ่ายไม่มีกำหนดนะครับ ธนาคารธกส.บอกอย่างนี้นะครับการเลื่อนจ่ายนะครับเนื่องจากว่า งบประมาณงวด2นะครับ มีไม่เพียงพอที่จะจ่ายให้กับเกษตรกรทั้งหมดซึ่งมี 1,500,000 กว่ารายนะครับ ซึ่ง ก็ต้องใช้วิธี เลื่อนจ่ายก่อน รอจนกว่า โครงการประกันรายได้ จะมีการเสนอ ของงบเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีก่อนเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบเพิ่ม จึงจะจ่ายต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ งบประมาณก็มีนะครับเงินของธกส.เนี่ยมีแต่ว่า คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบไว้นั้น มันไม่เพียงพอต่อการจ่ายนะครับหากจะจ่ายเป็นบางพันธุ์ข้าวไปก่อนนะครับบางพันธุ์ข้าวยังไม่ได้ประมาณนี้ก็จะเกิดการครหา นะครับว่า จ่ายบางส่วนไม่จ่ายบางส่วน ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดการครหา ก็รอไว้จ่ายพร้อมกันงวด2นะครับรอ คณะรัฐมนตรีจัดสรรงบเพิ่มเติมก่อนเมื่องบพอแล้วจึงจ่ายรวดเดียว นะครับ นี่ก็คือ ข้อมูลข่าว ที่ แหล่งข่าว ธนาคารธกส.เปิดเผยนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ได้ รับเงินส่วนต่างงวด2ก็คือชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้ว นะครับและเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 9-15 พฤศจิกายนงวด2รอก่อนนะครับถามว่าได้ไหม ได้แน่นอนครับแต่ว่าต้องรองบเพิ่มเติมและจ่ายพร้อมกันนะครับ จะไม่เลือกจ่ายบางพันข้าวไปก่อนนะครับเพราะนั้น รอไปก่อนรองบเพิ่มเติมเมื่องบเพิ่มเติมมาพอจ่ายทุกพันข้าวแล้วก็ จ่ายพร้อมกันครับ ก็สรุปแล้วเลื่อนไปจนกว่าจะ ประกาศอีกครั้งว่าจะจ่ายวันไหนนะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ